เวลาเพื่อนๆไปโรงเรียนเนี่ยเพื่อนๆใช้กระเป๋าแบบไหนนะ ขนมบาร์บี้ คลิปนี้จะพามาดูขนมแผงร้านแม่จะบอกว่ามีของเล่นที่น่าสนใจด้วย อันนี้ก็จะเป็นขนมนะ แต่ว่านี่ของเล่นหนึ่งอันแล้วก็นี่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  อันนี้น่าสนใจมาก ดูดีเหลือแค่สองอันแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเลือกสีชมพูแล้วกันนะ เพราะว่าใกล้จะถึงวาเลนไทน์แล้ว นี่มันเป็นกระเป๋านักเรียนหรือเปล่านี่ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปรีวิวกระเป๋าอันนี้กัน กริ๊งกริ๊งกริ๊ง โรงเรียนเลิกแล้ว นี่เป็นกระเป๋านักเรียนดูสิเพื่อนๆน่ารักมาก เป็นกระเป๋านักเรียนจิ๋วนะ มันสะพายข้างหลังแบบนี้ และยังมีอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจนะ ซื้อมาจากเซเว่นนั่นก็คือ ขนมบาร์บี้ พอดีเห็นว่ามันเป็นธีมสีชมพูนะครับ เหมือนกับกระเป๋า และบาร์บี้อันนี้ก็แกะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้ดูบาร์บี้ก่อนว่าข้างในมีอะไรนะครับ <laughs> เป็นขนมบิสกิตที่แกะแล้วเหมือนกัน กินไปก่อนแล้ว ตัวบีอย่างนี้ อืมมันมีความกรุบกรอบ แล้วก็ของแถมข้างในนะครับ ก็จะเป็นพวงกุญแจ ซึ่งเขาเนี่ยมีให้สะสม หก แบบนะครับ สามารถ ดี ไอ วาย ได้ด้วย สติกเกอร์นะครับ แล้วเราเอามาแปะที่ตัวพวงกุญแจแบบนี้ เราจะเอามาติดกระเป๋าไง แล้วมีพวงกุญแจติดกระเป๋า แต่ว่าพวงกุญแจนี่มันใหญ่เท่ากระเป๋าเลยปะเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กระเป๋าอันนี้กันเลยนะเพื่อนๆ ดูดิ น่าสนใจมาก แต่ก่อนที่จะไปดูเพื่อนๆอย่าลืมช่วยกดไลค์คลิปนี้ และก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยว่าเวลาเพื่อนๆไปโรงเรียนเนี่ยเพื่อนๆใช้กระเป๋าแบบไหนนะ เป็นกระเป๋าสะพายหรือว่าเป็นกระเป๋าถือ หรือบางคนใช้ถุงผ้า เออ ใครเอากระเป๋าแบบไหนไปโรงเรียน คอมเมนต์มาบอกพี่ทีเท่หน่อยนะ แต่ถ้าเป็นยุคพี่เท่นะ กระเป๋าจะหนักมาก ไม่รู้ว่ายุคนี้กระเป๋ายังหนักอยู่หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า เอ้ยมีอะไร มีอะไร เปิดยังไง โอ้ เปิดอย่างนี้ เปิดอย่างนี้ โอ้ กระเป๋า กระเป๋าจะขาด ต้องเปิดเบาๆ นี่ เปิดแล้วมาดูพร้อมกันเลย ข้างใน ข้างใน ข้างในเป็น เป็น เป็น ตื่น โอ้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 กระเป๋าใบนี้ ห้าบาทนะ บอกไว้ก่อนว่ามันจะคุ้มไหม นี่ มีลูกอมนะเพื่อนๆ แล้วก็เป็น เป็นตัวมาจากเรื่องโปเกมอนน่ะ อ่ะ มีใครรู้จักชื่อตัวนี้บ้าง และอันนี้คือ ขวดนม โอ้โห ใครพกขวดนมไปโรงเรียนบ้างฮะ มันเป่าได้หรือเปล่า เหมือนจะเป็นนกหวีด เป่าไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่ารูรั่วมันเยอะเหลือเกิน ลูกอมก็จะมีหลายสี สีหนึ่งก่อนละกัน สีเหลือง yellow อืม และคลิปนี้ยังไม่จบนะครับ เพราะว่าพี่ติเท่ยังมีขนมอีกหลายอย่างที่จะรีวิว ไปดูกันเลย
น้องเป็ด ว้าว และตัวต่อไปก็คือ อ่ะ เชน ตัวอะไรไม่รู้อ่ะเขาเรียกตัวอะไรอ่ะ กระต่ายหรือเปล่า โดนกินแน่ เออเออ อืม อืมอืมอร่อยมีตรงที่ฐานด้วยนะโอ้ อร่อยไหมอืมโอ้ทุกคนอร่อยอ่ะ ผ่านมัน อืมขนมเจี๊ยบเลียบด่วนจากเซเว่นอีเลฟเว่น วันนี้นะจะมากินเจี๊ยบเลียบด่วนที่ซื้อมาจากเซเว่นในราคานะครับอันละ สิบเอ็ด บาท ก็ซื้อมาทั้งหมด สี่ อันนะ ก็จะเป็นของ Playmore เดี๋ยวเรามาดูทีละอันเลยนี่ลองดูที่ซองข้างนอกก่อนนะเขาก็จะมีนี่ด้วยนะแด่เพื่อน love ด้วยรักและจุดๆๆอันนี้สำหรับบางคนอยากจะไปฝากเพื่อนนะก็สามารถเขียนตรงนี้ได้ด้วยนะมีใครได้ติดตามเพจของเจี๊ยบเลียบด่วนอยู่หรือเปล่าฮะแกะเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะทุกคน ว้าวอ้าวอู้ ทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวแกะทุกตัวก่อนเลยดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยกินทีเดียวตัวที่สองสอง อ้าว นี่คือตัวที่สองนะ มาดูตัวที่สามกันบ้าง เอ้ยอันที่สาม ว้าวเป็นไงทุกคนมาดูตัวที่สี่ นี่โอ้อันนี้น่ารักนี่คือทั้งสี่ตัวนะ เอาล่ะทุกคนคือผมอยากจะลองชิมแล้วนะว่ามันเป็นรสชาติยังไงพร้อมไหม เอาเลยนะเออ อืม กินหัวไปเลยลักษณะนะทุกคนก็จะเป็นแบบมัชเมลโล่ที่เคลือบกับเกล็ดน้ำตาลอย่างนี้นะมันก็จะออกหวานๆในนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีเจลาตินหมู สามจุดสิบเปอร์เซ็นต์ เจลาตินหมูคืออะไรอ่ะแล้วก็เป็นแบบแป้งข้าวโพดก็ว่าอยู่มันคล้ายๆกับข้าวโพดเหมือนกันเนาะ เรามากินหัวมันต่อ เจเดมวันนี้นะครับเราจะมากินไอศกรีมตัดกันนะทั้งหมดห้าสีเลยโอ้ลองดูสักนิดนึง เฮ้ย ว้า อันนี้นะไม่ใช่ของในร้านแม่นะมีร้านไอศกรีมเนี่ยมาขายที่บ้านนะก็เลยซื้อมา
อันสิบบาทครับ ครับผม
อันนี้ก็เรียกว่าไอติมตัดนะทุกคนราคาประมาณอันละสิบบาทมีสีเขียวนะสีขาวสีเหลืองสีออกน้ำตาลนะแล้วก็มีสีม่วงนะทุกคนเราจะกินหมดนี่เลยนะกินสีอะไรก่อนดีขอเริ่มด้วยจากสี soft ๆก่อนเลยนะก็คือสีขาวนะเพื่อนๆก็จะแกะง่ายๆอย่างนี้เลย ว้าวสีขาวรสอะไรกันเนี่ย เอาเลยนะ อ๋อ เย็นฟัน รสอะไรอ่ะออกเหมือนรสมะพร้าว ใช่ชิ้นนี้เลยนี่ลองดูรอบๆกล่องเลยนะนี่อ่า อันนี้นะครับเป็นขนมข้าวโพดอบกรอบรสคาราเมลนะครับตาโอเดนย่าแล้วก็นี่เขาก็จะมีให้เหมือนเป็นสะสมสติกเกอร์หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองมา แกะกล่องคิตตี้กันเลย เอาละโอ้ ต้องแกะดีๆหน่อยนะกล่องพังแล้ว ว้าวแกะมาด้านในก็จะมีอันนี้คืออะไรเป็นถุงน่าจะเป็นขนมแล้วก็ มีอันนี้ สติกเกอร์กระจกนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นกระจกนี่นี่เห็นปะเห็นปะเห็นนิ้วผมปะนี่ก็เป็นกระจกมีทั้งหมดสิบแบบนะอันนี้ผมได้แบบที่สองมานะก็คือรูปหัวใจเดี๋ยวมาดูขนมด้านในว่าเป็นอะไร โอ้ทุกคนขนมเป็นแบบอ่ะเดี๋ยวผมเทให้ดูเลยเป็นอย่างนี้ แบบแนวเม็ดข้าวโพดเนี่ยแหละฮะ ลองดูลองดู เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะ อืม เฮ้ยอร่อย อืมอืม อืม อร่อย อืมชอบซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันใช่กระต่ายหรือเปล่านะผมจะแซะมันออกมา ออกมาไหม มันออกมาทั้งถาดเลยทุกคน เฮ้ยมันใช่กระต่ายไหมผมจะกิน เจ้ากระต่าย ไปทั้งตัวเลยแล้วกันนะ อืม หนึ่งคอมเมนต์นะครับที่จะพาเพื่อนๆมาดูนั่นก็คือคอมเมนต์ที่บอกว่าอยากจะเห็นของเล่นในร้านแม่สักหน่อยว่าเอ๊ะมันมีอะไรบ้างก่อนที่จะไปรีวิวกันในคลิปอื่นๆนะเดี๋ยวจะพามาดูว่ามีของเล่นอะไรที่น่าสนใจบ้างเพื่อนๆถ้าดูแล้วอยากจะเห็นของเล่นชิ้นไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะโอเคมาดูกันนี่ก็จะเป็นแผงของเล่นนะมาเป็นแผงแบบนี้เลยนะแบบร้านค้าของชำนะเพื่อนๆเฮ้ยมัน ได้ยินเพลงป่ะได้ยินเพลงป่ะเฮ้ย หมวกของแบบซานตาคลอสนะตั้งแต่ช่วงของเดือนธันวานะยังยังอยู่นะยังมีอยู่นะ มันเลยวันแล้ว แต่ก็ยังมีนี่เป็นเหมือนกับ คิดเงินเหรอที่คิดเงินนะร้านค้าก็จะเป็นแบงค์ปลอมนะที่แบงค์กาโมอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีนี่ ของเล่นนะ หลายแบบ มีแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ยักษ์ มีตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วก็จะมีนี่เลยเป็นรถ นะ ก็จะ มีแมว แมว เฮ้ยมาไงวัยรุ่นโอ้โหห่าวใส่ แล้วก็จะมีของเล่นนะอันละห้าบาทที่เคยรีวิวเขาก็จะมีอัปเดตมาใหม่เรื่อยๆนะมีอันนี้ตัวหนึ่งเอาไปเลยห้าบาท ก็คล้ายๆกับอันนั้นนะก็จะมีแบงกาโม แล้วก็มีอะไรอะเหมือนกับเครื่องบินน่ะตัวต่อหรือเปล่าจรวดอะไรสักอย่างหนึ่งนะนี่มีแบบทำเล็บด้วยนะ แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนแล้วก็มีเอ้ยอันนี้น่ากินจังเลย เป็นเข็มกลัด Hello Kitty นะเมื่อกี้เป็นกระจกอันนี้ด้านในก็จะเป็นเข็มกลัดนะครับก็จะมีให้สะสมทั้งหมดห้าแบบนะครับ ส่วนขนมน่าจะเป็นเหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยทุกคนอ่ะลองดูกล่องก่อนกล่องเป็นแบบนี้นี่นี่นี่ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เข็มกลัดอันไหนนะ เอาแล้วเอาแล้วแกะแล้ว อ่ะเป็นขนมเหมือนเดิม และเข็มกลัดที่ได้ก็คือ ชะดา นี่โอ้อันใหญ่มากเลยนะเข็มกลัด ลองดูเทียบผมเป็นคนมือใหญ่นะนี่คือเต็มมือเลย นี่เข็มกลัดเอาลองดูใกล้ๆนะอ๋อ อันที่ผมได้นะครับก็เป็นเข็มกลัดแบบที่สองนะ ส่วนขนมด้านในก็น่าจะเหมือนกันนะ แต่ว่าเรามาดูก่อนเผื่อไม่เหมือน รสชาติก็เหมือนกัน อืม อืม
และนี่คือเรื่องราวในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ